สวัสดีเ,เพื่อนๆชาวโซเชียลทันนะคะสถานะวันนี้เปิ้ลมาทําบุญอีกแล้วนะคะที่เดิมที่เก่าเวลาเดิมแต่ว่าไกลาจากอันบามาหน่อยนึงม,มากับสามีเพราะว่าวันนี้เบี้ยวผิดนัดแม่สามีนะคะจะพากันไปเที่ยวก็เลยไม่ได้ไปเพราะว่าคิดว่าอากาศไม่ดีแต่ผลสุดท้ายอากาศดีมาก เดี๋ยว18เดี๋ยวเอามาให้ดู18เลยเนี่ยให้ดูนะคะวันนี้มาทำบุญอีกแล้วกับน้องหมานะคะที่นี่อาควิตแอร์มานะคะเป็นสถานที่ที่ดูแลสุนัขจ้อนจัดทั้งหลายทั้งมวลน,นะคะห่างจากอันบาขับรถมาก็ประมาณ40กิโลได้นะคะก็เลยเอามาให้เพื่อนๆ <inha> ดูนะภาษาฝรั่งเศสสิเขียวมาอาควิตแอร์มาเอลอนตาโนดเดลามาคินา da alba cerca come è, com è che è andata uh, come andare fino a torino no più o meno io oggi sono venuta sono venuta con mio marito e la, la suo fratello è venuta a salutarli loro abbiamo portato anche cibo a mangiare perché purtroppo che io non posso non posso tenere a, eh, dei cali dei fatti perché ho proprio problema con è io patisco sulla pelle la Vi no? faccio vedere che com'è Diego! Diego! More No! No! Malah, <tif> ดูนะคะแบ่งบุญกันไปก็ถือซะว่าทําตอนรับเข้าพรรษาเนาะ <l ots> เพราะว่าเพิ่งพามันเข้าพรรษาม,มาไม่แค่หนึวันเองนะคะเมื่อวานเพิ่นก็สวดมนตลทำบุญแล้วก็ถวายอาหารที่นี่อาจจะ,ะาหาของทำย่างของบรรยากาศจะเป็นแบบน้เนาให้เพื่อนๆดูนะคะที่นี่มีสุนัขเยอะมากแล้วก็มีแมวเยอะมากนะคะแมวเพิ่งเดินทีมาสองตัวเมื่อกี้ยังไม่ได้เอารูปให้ดู ไปดูนะคะก็ยังไงก็ขอฝากไปก่อนเนาะเดี๋ยวขอเดินดูรอบๆว,วิดีโอวิดีโอให้ดูใหม่นะแล้วขอฝากไว้นะคะดูแลสุนักคุณสุนักเอ้ยสุนักของพวกคุณดีๆเพราะว่าบางครั้งบางทางเีเขาเป็นอีกชีวิตชีวิตนึงเนาะอยากให้เพื่อนๆช่วยกันดูแลนะคะไปก่อนนะ